นางสาวพิทยาชัยสงคราม นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี นายพงศักดิ์มูลสาร รองนายกเทศมนตรี พร้อมคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ และพนักงานเทศบาลที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าการปรับปรุงสวนสาธารณะบูรพานอก ซึ่งเป็นปอดอีกแห่งหนึ่งในโซนตะวันออก โดยมีสิ่งอำนวยความสะดวก ลานกีฬาที่มีความทันสมัย อาทิสนามบาสเกตบอล สนามตะกร้อ สนามแบดมินตัน สนามเด็กเล่น เครื่องออกกำลังกาย ลู่วิ่งยางสังเคราะห์ พร้อมศาลาหกเหลี่ยม เป็นแหล่งในการออกกำลังกายพักผ่อนหย่อนใจ สำหรับสวนสาธารณะบูรพานอก ได้มีการดำเนินการพัฒนาปรับปรุงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว และพร้อมจะเปิดให้บริการในเร็วๆนี้ นางสาวพิทยาชัยสงครามนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีเปิดเผยเพิ่มเติม สวนสาธารณะในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีมีทั้งหมด สี่ แห่ง ซึ่งมีนโยบายในการพัฒนาปรับปรุง เพื่อรองรับการให้บริการ และส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดียิ่งขึ้นต่อไป